ก็อย่างที่หงพูดในห้องก่อนนะคะ ความเสี่ยงถ้าถามว่าความเสี่ยงมันคืออะไร วันนี้ถ้าเรามีไข่แค่หนึ่งใบในตะกร้า ถ้าตะกร้าตอนนั้นร่วงมายังไงมันก็พังค่ะ แต่วันนี้มูมอก็มีไข่ในตะกร้าเป็น 4-5,000 ใบค่ะ ไม่ว่าอะไรจะโดนอะไรมันก็ยังไงก็เหลือค่ะ มันจะโดนบริษัท 4-5,000 บริษัทที่เข้ามาร่วมกับระบบมูมอเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่า จะมีอะไรบ้าง เขาจะเจออะไรบ้าง บางคนร่ำรวยแล้วเขาก็ปิดไป บางคนก็ทำไม่ถูกต้องหรือว่าอะไรเขาก็ปิดไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็ยังเหลืออีกเป็นหลายพันบริษัทที่ยังอยู่กับมูมอที่เราสามารถเรียนรู้ที่จะเก็บเงินเขาได้ หงมองว่าวันนี้ มูมอมันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่เราจะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองแล้วก็กับองค์กรเราได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ที่สำคัญองค์กรของเราเขาก็มีขบวนท่าไม่เหมือนกันค่ะ บางคนก็มีอาชีพรับจ้าง บางคนก็เป็นเกษตรกร บางคนก็เป็นพ่อค้าแม่ขาย บางคนก็เป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วการบริโภคการใช้ชีวิตคนเรามันก็ไม่เหมือนกันค่ะ การที่เราจะสร้างรายได้ให้กับชีวิตของเราให้มั่นคงกับบริษัทที่มั่นคงเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้จากตัวเราเอง แล้วก็เรียนรู้จากองค์กรของเราด้วย วันนี้ถ้าเรามอง ไปที่องค์กรของเรา เราจะสร้างลูกของเรายังไงให้มั่นคง เพราะว่าถ้าเราสร้างลูกที่มั่นคงได้ เราก็ไม่ได้ลำบากค่ะ เพราะว่าคนเรามันก็ต้องหมดแรง มันก็มีเกิดแก่เจ็บตายอยู่แล้ว แต่วันนี้ถ้าเราสามารถสร้างลูกของเราที่อยู่ใต้องค์กรของเราได้เป็นพันๆเป็นหมื่นๆคนน่ะ ยังไงเขาก็เลี้ยงเราแน่นอนในอนาคตค่ะ แล้วการที่หงเข้ามาสร้างงานในมูมอหงก็รู้อยู่แล้วว่าหงต้องการอะไร แล้วลูกหงต้องการอะไร ลูกของหงแต่ละคนลูกทีมแต่ละคนเขามีขบวนท่าแบบไหน เราก็จะส่งเขา เราก็จะวางแผนเขาไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตเขากับมูมอ ว่าเขาจะทำมาหาเงินอะไรได้กับมูมอ แล้วมันโดนกับชีวิตประจำวันของเขาอย่างเงี้ยค่ะ เราจำเป็น ที่จะต้องรู้ว่าแผนการตลาดเขาคืออะไร สินค้าเขาคืออะไร วันนี้ถ้าอยากรวยถ้าเรายังไม่รู้ว่าสินค้าตัวนี้มันดียังไง และมันดีกับชีวิตคนที่เรารู้จักยังไง แล้วรายได้ที่เราได้มาเราจะได้ยังไง เราไม่รู้เราก็ไปลำบากค่ะ วันนี้ถ้ามีโค้ชผู้นำที่เขาสามารถรู้เรื่องรายละเอียดสินค้าได้ เราก็เกาะติดท่าน เราก็เรียนรู้กับท่านวิธีการใช้สรรพคุณให้มันชัดเจนเข้าไปในจิตวิญญาณของเรา เวลาเราไปถ่ายทอดมันก็จะถ่ายทอดได้อย่างเงี้ยค่ะ ในเมื่อคุณขายสินค้าได้ คุณจะเอาเงินกับแผนการตลาดเขาได้ยังไง ในวันนี้องค์กรของเรามันเป็นระดับชั้น แผนการตลาดเขามีกติกายังไงบ้าง ที่เราสามารถจะกอบโกยได้ ในความเหนื่อยยากของเราหงเชื่อนะคะ การไปหาคนบุคคลหนึ่งกว่าจะได้มามันไม่ได้ง่าย แต่ได้เขามาแล้วเขาก็ต้องได้กินได้ใช้ แผนการตลาดมูมอเขาก็จ่ายไว้เยอะจ่ายหลายชั้น เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะวางผังวางชีวิตวางองค์กรของเราทำยังไงจะได้ค่าแนะนำมา5ชั้นทำยังไงจะให้ balance ทีมทั้งสองฝั่ง เพื่อที่เราจะได้โบนัสเขาทำงานมาเหนื่อยแล้วต้องเก็บทุกเม็ดอย่างเงี้ยค่ะหงบอกเลยว่าต้องเก็บทุกเม็ด วันนี้เราสร้างลูกไปทีละคนลูกคนนี้เขาทำมาหากินได้เขาเข้าใจวิธีการหาเงินเขาเข้าใจวิธีการเก็บเงิน ค่อยไปสร้างคนใหม่ก็ได้ค่ะ วันนี้เราต้องเรียนรู้ที่จะสร้างคำว่า1แตก5น่ะมันไม่สำคัญเท่าไหร่นะคะ แต่มันจะสำคัญว่าคุณจะสอนคน5คนไปแตก5ได้ยังไงนี่คือวลีเด็ดเลยนะคะ นี่คือสูตรสำเร็จ ถ้าคุณทำสูตรนี้ไม่สำเร็จ มันก็ไปยากกับการงานสร้างเครือข่ายผู้บริโภคค่ะ การไปหาคนรู้จัก5คนและไปบอกเขาว่ารวยมาทำงานกับเรามันไม่ได้ยากเลยสำหรับหง แต่วันนี้จะสอนให้เขาคลอดลูกที่ว่า5แตก5น่ะยังไง เขาต้องสามารถเลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็ต้องไปหาองค์กรได้ พวกเราถึงจะเติบโตกันทั้งองค์กรค่ะ จุดที่จะทำให้คนเป็นมนุษย์เงินเดือนเงินแสนได้ คือสามารถนำพาองค์กรไปหาองค์กรได้อย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คืนไมค์ค่ะ พี่มีนาหรือพี่เปิ้ล
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ โค้ชหงนะคะ วันนี้นะคะท่านก็มาแสดงวิสัยทัศน์ในฐานะที่ท่านนะคะกำลัง ดูแลองค์กรมหัศจรรย์ของท่านนะคะ น้องบัวที่อยู่ที่บุญทริกนะคะ เป็นคลังกบบินครั้งแรกที่ อุบลราชธานีค่ะ โค้ชหงดูแลตั้งแต่ต้น1กระสอบกลายเป็น1คลังและกำลังจะกลายเป็น5คลังเร็วๆนี้นะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะดูแลผู้คนได้นะคะ เรามารวมตัวกันที่นี่ เพราะเราอยากรู้ว่าแล้วกบบินน่ะมันดีอย่างไร กบบินน่ะ มันดีกว่าปุ๋ยอื่นๆอย่างไร แล้วกบบินน่ะมันสร้างให้เราเป็นมนุษย์เงินแสนเงินล้านอย่างไรนะคะ ในวันนี้ค่ะเราก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ท่านเป็นหมอดินที่มีใบอนุญาตนะคะ แล้วท่านก็เป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งนะคะ ลงพื้นที่เองค่ะ แล้วท่านก็เป็นคนทำแปลงทดลองเอง ท่านมีรายได้จากผังเดิมของปูแดงเป็น10ล้านนะคะ ในวันนี้ท่านกำลังจะมาสร้าง100ล้านในแอปพลิเคชันมูมอ ในปูแดงที่ติดปีกแล้วกลายเป็นกบบินเรียบร้อยนะคะ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงของพวกเรานะคะ เรียนเชิญคุณบุญญพรบุญอูค่ะ โค้ชมีนาคะโค้ชมีนา ครูมีนาคะ
ค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
วันนี้อาจารย์ปีเตอร์ไม่เข้าเหรอ
โค้ชมีนานั่นแหละสวยงามอารามสวนหลวง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ ขอแชร์หน้าจอก่อนนะคะ
จ้ายินดีจ้า
สัญญาณมันไม่ค่อยดี มันจะโหลดภาพยากอะค่ะ อันนี้เห็นภาพหน้าจอไหมคะ
เห็นจ้าเห็นจ้า
คือก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องทฤษฎีว่าปุ๋ยเป็นยังไงนะคะ วันนี้เนี่ยมีนาลงพื้นที่วันนี้มีนาใช้ภาพตัวเนี้ย ใช้ภาพนี้เลยนะ เป็นภาพเปิดใจ พอดีเราเข้าไปบ้านหลังนึงนะคะ เป็นผู้นำชุมชนก็คือในนั้นก็เป็นหมู่บ้านเป็นญาติกันนะค่ะ เราก็กำลังจะให้ท่านรวมพลให้เรานะคะ ก็คือว่าเวลาอันน้อยนิดจะไปบ้านละค่ำไม่ไหวค่ะ คราวนี้เราจะให้ท่านรวมญาติ ท่านก็มา เราก็ไปแบบงงๆ ท่านก็งงๆกับเรา เราก็เลยต้องงัดไม้เด็ดขึ้นมาโชว์ภาพนี้ให้ท่านเห็นก่อนนะคะว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ และเราวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไรนะคะ และภาพของมันที่ชัดเจนที่สุดนะคะ เขาบอกว่าเครือข่ายเนี่ยไอ้ที่เราไปฟังมาเครือข่ายคือธุรกิจสร้างภาพ ดิฉันถามหน่อยว่าถ้าคุณไม่สร้างภาพมันจะมีคนเห็นไหมคะ ไอ้คนที่คุณพูดอย่างเงี้ยนะ ส่วนใหญ่อะก็จะเป็นฝ่ายตรงข้ามเสมอนะคะ วันนี้คุณลงพื้นที่มีนาขอบอกเลยค่ะ คุณต้องขยันเก็บภาพ เพราะภาพเนี่ยมันจะเล่าเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างได้เลย เดี๋ยวคือเวลาเราแสดงภาพเนี่ย คนที่เขาดูเนี่ยเขาจะดูออกอะค่ะ ว่ามันคือข้อเท็จจริงอย่างไรนะคะ วันนี้ดิฉันก็เริ่มเลยค่ะ เอาภาพเนี้ยค่ะนำเสนอ เป็นภาพปุ๋ย เราก็จะบอกเขาว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้นำรวมพลให้เราได้แล้วนะคะ เราก็จะให้ดูว่าปุ๋ยกบบินของเราหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เราไม่ได้ยกกระสอบปุ๋ยไปนะคะ อันนี้ก็คือภาพเนื้อปุ๋ยของเรา ดิฉันก็สแกนให้ท่านดูเลยค่ะว่าเนี่ยค่ะท่านขาเม็ดเป็นแบบนี้ค่ะ ของเรานี่มันเงาวับเลย ทำไมปุ๋ยของเราถึงเงาวับ เพราะมันเคลือบด้วยไคโตซาน เราไปดูเปรียบเทียบท่านใช้ปุ๋ยอินทรีย์ยี่ห้ออื่นอยู่เนี่ย ท่านก็รู้ว่าปุ๋ยอินทรีย์ทั่วๆไปเป็นยังไง เกษตรกรเนี่ยถ้าพูดตรงเนี้ยเขาจะรู้นะคะ ของเราเนี่ยเงามัน เพราะเรามีไคโตซาน เราสีเม็ดสีดำปีเลย เพราะเราเป็น หัวปุ๋ยเรามีฮิวมิกที่เข้มข้นสีมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ขึ้นรูปปุ๋ยให้นะคะ เป็นเม็ดนะคะและภาพถัดไปดิฉันก็บอกเลยค่ะว่าเนี่ยค่ะเรามี product อื่นๆอีกนะคะ วันนี้เนี่ยสุดยอดพระเอกนางเอกนะคะ และดิฉันก็มีแปลงเปรียบเทียบให้ท่านผู้นำคนนี้ดูนะคะ มันเป็นแปลงที่ดิฉันลงพื้นที่ก่อนที่จะเอาปุ๋ยกบบินไปใช้ ก่อนที่เขาจะเจอเราเนี่ยเขาทำหัวไชเท้า และอย่างเนี้ยเขาเรียกอาการ หัวไชเท้ายุบ พอเห็นภาพนี้เกษตรกรก็พยักหน้างึกกักงึกกักเลยค่ะ ท่านผู้นำของดิฉันก็ยักหน้างึกอังเลยเข้าใจ พอเราเอาปุ๋ยกบดินไปใส่ในแปลงแล้วฉีดด้วยไคโตซานตามหลัง เขาก็ถามสวนมาเลย ไคโตซานเนี่ยใช่ไคโตซานปูแดงหรือเปล่า บอกใช่ค่ะ ไคโตซานปูแดงเลยค่ะ เนี่ยเราเอาไปฉีดในแปลงนะคะ มันก็ทำให้ฟื้นขึ้นท่านก็ยิ้มออกมาหน่อยนึงนะคะ อ่ะ แล้วก็ให้ดูพริก พอดูพริกนางเอกของดิฉันพัวค่ะ นี่ค่ะ คุณนายแสงเดือนค่ะ ตัวจริงถ้าดิฉันเอาภาพเก่ามาเล่าใหม่ คุณนายแสงเดือนยังไม่ได้เจอดิฉันเลยค่ะ ยังเป็นวุ้นอยู่เลยค่ะ ดิฉันเพิ่งเจอคุณนายแสงเดือนเมื่อปีนี้เองนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ กับคุณนายท่านผู้กองเปิ้ลนะคะ ทำให้เราได้มาเจอกันนะคะ เป็นภาพใหม่นะคะ ไม่ใช่ภาพเก่ามาเล่าใหม่นะคะ แล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยพริก พอเขาเห็นพริกอย่างนี้ค่ะ คุณพี่ผู้หญิงอีกคนนั่งอยู่ด้วยกันนะ อุ้ยตายแล้วของฉันก็เป็น เอามือปิดปากน้อยๆ อุ้ยตายแล้ว ร้องอุ้ยตายแล้ว ของฉันก็เป็น โอ้โห เราดีใจเลยดีแล้วล่ะ ที่เธอเป็น เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเจอกัน อันนี้พริกจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วนะคะ เราก็เลยบอกว่าให้ถอนทิ้งเธอ เกษตรกรบอกโอ้โหพี่ ผมเพิ่งซื้อพันธุ์มาลง แล้วตอนนี้พริกกำลังโลละ25-30 ถ้าผมถอนทิ้งแล้วผมจะเหลืออะไรอ่ะ ก็เลยบอกเอาไงอ่ะ จะเอาไว้ไหม เขาก็บอกเอาไว้ ถ้าเอาไว้เสี่ยงนะ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า เขาบอกเสี่ยงก็ต้องเสี่ยงแหละ ขอแค่ผมเอาค่าพันคืนก็ยังดี ไอ้กำไรจากขายพริกไม่เอาก็ได้ อ่ะ งั้นเราก็ลงทดลองกัน ก็เอาปุ๋ยกบบินไปลงแล้วฉีดตามหลังด้วยไคโตซาน ตอนนั้นอะมิโนก็ยังไม่มานะ มาทีหลัง ก็ฉีดให้ปลายๆแล้ว นี่ขนาดปลายๆแล้วนะ นี่นะ ดูนะ ต้นพริกยังฟื้นเลย แล้วก็ยังได้เม็ดไปเก็บอีก แล้วคุณนายแสงเดือนเธอก็ไม่ธรรมดานะ ช่วงหลังเนี่ยพอเกษตรกรบอกว่าได้ค่าพันธุ์ขึ้นแล้ว นางก็เอาถุงกระสอบไปโกยพริก เพราะว่าเขาไม่เอาแล้ว นางก็ไปเก็บมาค่ะ โอ้โห นางนี่ไม่ธรรมดานะคะ จะเล่าให้ฟัง อ่ะ ดิฉันก็เล่าไปก็เขาก็ขำไปนะคะ อันนี้พริกก็ให้ดูอีกอันนึง อันนี้ก็พริกนะคะ ยอดสน นี่ 200 กว่าบาท ตอนยอดสน 40 50 บาท 60 บาท 100 กว่าบาท เขาก็ไม่สนใจอยู่แล้วเกษตรกรน่ะ พอยอดสนพุ่งปี๊ด 200 เท่านั้นแหละ คุณมีนาทำไงดีมันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ บอกเสี่ยงไหมล่ะ แต่เสี่ยงก็เสี่ยงด้วยกันนี่แหละ บอกอ่ะเสี่ยงก็เสี่ยง 2 สัปดาห์ฉีด ใส่ปุ๋ยกบดินอันนี้เป็นแปลงของน้องจอร์จนะคะใส่กบดินแล้วก็ฉีดใส่ทีแรกโอ๊ยทำไมไม่เขียวทำไมไม่เขียวก็เลยต้องโทรไปบอกไอ้ที่อยากจะให้เขียวนะมันเขียวขนาดไหนถ้าเขียวปีแบบใส่ยูเรียของเราไม่เป็นไคโตซานเนี่ยมันเขียวมันเขียวระดับเนี้ยเนี่ยเรียกว่าเขียวแล้วเขียวแล้วงามไอ้เขียวปีแล้วต้นแห้งๆต้นผอมๆกับไอ้เขียวแบบเนี้ยแล้วต้นอวบๆเอาแบบไหนเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะพี่มีนาแบบนี้ก็แบบนี้ของเราเขียวได้เท่านี้แล้วก็ดูดอกด้วยไม่ใช่เขียวอย่างเดียวแล้วดอกไม่มีประโยชน์ของเราเนี่ยไคโตซานลงไปกบบินลงไปเขียวเท่านี้แล้วดอกมาพุบพับพุบพับให้คุณเก็บโลละ200เอาไหมเอาอ่ะเอาก็ทำไปก้มหน้าก้มตาใส่ปุ๋ยไปนะคะไม่ต้องโต้เถียงอะไรใส่ตามที่คุณครูบอกเลยนะคะแล้วก็วันนี้ก็ชอบใจอีกท่านผู้นำก็ชอบใจอีกอันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคุณแสงดาวแสงเดือนของเรานี่แหละก็เลยให้ดูว่าแปลงฝรั่งใช้กับไม่ใช้แตกต่างกันแบบนี้ก็ชอบใจใหญ่เลยโอ้มันเป็นเช่นนี้นี่ถ้าเอาคุณแสงเดือนออกเอาคุณแสงดาวออกแล้วเป็นคุณครูมีนาเขาก็ไม่เชื่อนะพอโอ้ยนี่ลูกหลานของฉัน ก็เลยทำให้เปิดใจได้พรุ่งนี้ก็นัด 4 โมงเย็นนะคะ ประชุมกลุ่มนะคะแล้วก็ถูกใจนี้เรื่องนี้เรื่องมะนาวบังเอิญ ส่วนส้มนะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยมาแพทเทิร์นเดียวกันนะคะจำไว้เลยส่วนส้มส่วนมะนาวจะกลัวมากเกี่ยวกับเรื่องการติดไอ้เนี่ยค่ะไอ้โรคเนี้ยเขาเรียกโรคสนิม อันนี้ก็โรคสนิมนะแต่ทางบ้านของดิฉันคือมันติดแคนเกอร์แล้วมันเป็นแคนเกอร์นะคะเข้ากิ่งอาการเนี้ยถ้าส่งผลไปที่ลูกแปลว่ามันเข้าไปที่กิ่งละมันก็มีวิธีจะ ทำไงดีอะคุณมีนาของฉันนะต้นมันแตกแล้วยางไหลเยิ้มเลยอะ เดี๋ยวมาว่ากันพรุ่งนี้นะคะก็เล่าให้เขาฟังวันนี้นะคะของดิฉันนี่เห็นไหมของดิฉันไม่เป็นนะคะเพราะดิฉันมีไตโคโดมาวันนี้คุณซื้อกบบินกบบินมีไตโคโดมาโคตรประหยัดเพราะว่าเขาคลุกให้อยู่ในปุ๋ยแล้วสมัยก่อนดิฉันต้องแยกซื้อนะคะแยกซื้อก็แปลว่าเราก็ต้องเพิ่มปริมาณเงินทุนเราเข้าไปใช่ไหมเอ่ย เนี่ย นะลูกสวยนี่ ไม่อยากจะคุยซะเลยมะนาวส่งออกนะพวกคุณไม่ได้กินกันหรอกของฉันเนี่ยไซส์เนี่ยอย่าง น้อยๆต้องเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ8เซนนะคะคุณจะไม่ได้กินมะนาวไซส์นี้นะคะบอกให้เลยเต็มที่ที่บ้านเราใหญ่สุดก็ประมาณสัก4หรือ5เซนนะคะที่คุณกินก็โอ้โหไปเจอโอ้โหลูกใหญ่ อันนั้นน่ะมะนาวประมาณ5เซนที่คุณเจอในประเทศไทยที่เราขายกันอยู่มะนาวไซส์โบขึ้นไปเนี่ยไซส์ที่ส่งออกจะส่วนใหญ่ก็จะประมาณ8เซนนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางเราจะไม่เคยเจอนะคะเจอแล้วเดี๋ยวจะตกใจ นี่ส้มโอ้นี่เห็นไหมโชคดีดิฉันเก็บภาพนี้ไว้นะคะสวนใครอ่ะสวนใครอ่ะคุณนายแสนเดือนก็เลยบอกเลยสวนคุณจองลินนะคะอยู่ตรงบ้านเชียงคำติดกับเขาพอดีเราก็เลยสำทับไปว่าถ้า พี่ ก็ไปถามเพราะเขาเป็นญาติกันพี่ก็ข้ามฝั่งไปถามอีกฝั่งหนึ่งเลยบ้านอะไรคำๆนั่นแหละเนี่ยเขาก็ใช้โอ้โหสวยขนาดนี้เลยบอกในใจนี่ตาโตเลยนะพอเห็นรูปส้มโอดิฉันโชว์รูปส้มโอเนี่ยตาโตเลยดิฉันเชื่อว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้นางจะต้องรีบไปถามเลยว่าจองลินเธอใช้ปุ๋ย กบบินจริงหรือเปล่าเนี่ยเชื่อเถอะต้องไอ้นี่แน่ต้องถามกันแน่นะคะเราก็มีภาพไปอวดนี่คะและภาพเนี้ยมันเป็นภาพของจริงเราถึงกล้าท้าให้เขาไปถามกันนะคะอ่ะ เผือกใครปลูกเผือกเนี่ยเอาภาพพวกนี้ไปคุยได้เลยเพราะบางทีเราไปแล้วอ่ะเราอย่าไปลมไปลมพกลมกลับลมนะคะไม่มีอะไรกลับติดไม้ติดมือมาเพราะฉะนั้นอย่างน้อยถ้าคุณยังไม่มีชุดเทสคุณมีภาพพวกนี้เอาไปโชว์ได้นะคะอันนี้ภาพเผือกใช้กับไม่ใช้แตกต่างอย่างชัดเจนเลยเห็นไหมเนี่ยใช้แล้วไหมต้นเขียวต้นเบลอเบล่าเลยนะคะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะคะใช้ได้กับทุกพืชบังเอิญหนึ่งในนั้นนางถามดิฉันเรื่องการทำดอกมะม่วงนางกล้าหาญมากนะคะเปิด จะทำดอกในช่วงฤดูฝนซึ่งถ้านางทำได้นางถือว่าเซียนนะคะดิฉันก็บอกสูตรนางไปแล้วนะคะนางจะทำนอกฤดูแต่ส่วนใหญ่นอกฤดูเนี่ยเขาจะเลทออกไปนิดนึงแต่นางจะเอาตอนนี้เลยดิฉันก็ให้สูตรไปแล้วนะคะการทำมะม่วงทวายนะมะม่วงนอกฤดูนะคะไม่ใช่ทวายนะมะม่วงนอกฤดูทวายกับนอกฤดูไม่เหมือนกันนะคะทุกคนอ่ะ เสร็จดิฉันก็มีภาพนี้ไปโชว์อีกนะคะภาพนี้ก็เครดิตภาพจากอาจารย์กฤษของเรานะคะอู้ชอบใจใหญ่เลยนะคะแล้วก็นี่เป็นปุ๋ยลงนะคะบอกได้เลยว่าถ้าวันนี้เขาไม่มั่นใจ ใครจะกล้าลงปุ๋ยทีละ 4-5 ตันคะ จริงไหมนี่ของจริงนะนี่บ้านลูกค้าไม่ใช่บ้านคุณนายแสงเดือนนะลูกค้าของดิฉันถ้ามันใช้ไม่ดีจริงใครจะบ้าซื้อทีละ 4-5 ตันเงินไม่ใช่บาท2 บาทนะ4 ตันซัดเข้าไป 50,000 นะ คิดดูนะคะไต่ตองดูแสดงว่ามันต้องดีจริงเขาถึงกล้าลงทุนเกษตรกรก็ถึงกล้าไปใช้วันนี้ดิฉันก็กลัวว่าในใจเขาคิดว่าเอ๊ะแล้วมีถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าวะดิฉันก็เลยบอกว่าของเรามาตรฐานโรงงานนะคะมี QC มีทุกอย่างมีกงมีกินมีใบทะเบียนเรียบร้อยแม้กระทั่งข้างถุงที่กระสอบเนี่ยมันจะมีตีทะเบียนอยู่ถ้าไม่มั่นใจกลัวว่าวันนี้หนูมาหลอกขายปุ๋ยจดเลขข้างกระสอบแล้วไปที่เดินไปที่สำนักงานเกษตรแล้วให้เขาเช็คให้หน่อยค่ะเพราะว่ามันเป็นระบบออนไลน์กรอกตัวเลขแป๊บเดียวปุ๊บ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 ขึ้นเลยค่ะว่าปุ๋ยชนิดนี้เป็นของใครใครเป็นผู้ผลิตใครเป็นผู้จัดจำหน่ายมันจะขึ้นเลยนะคะอันนี้ก็บอกเล่า90ว่าณวันนี้คุณใช้เถอะค่ะปุ๋ยของเราวันนี้มีพระเอกนางเอกอยู่ในนั้นพระเอกก็คือไคโตซานนางเอกก็คือกรดอะมิโนใส่คลุกเขาเข้าไปให้เสร็จนะคะรสชาติอร่อยเลิศประเสริฐศรีต้นไม้กินเข้าไปแล้วเขียววันโตวันโตคืนนะคะและก็ยังมีอะมิโนมี อะไรวะลืมไตโคโดมา มีไตโคโดมาอยู่ในนั้นนะคะ บำรุงให้เสร็จ นี่นะไคโตซานเนี่ยดิฉันทำเสร็จในภาพนี้นะไคโตซานเป็นยังไงเหรอคะคุณมีนานี่ไคโตซานเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็อธิบายให้เขามันสามารถป้องกันโรคจำข้อมูลไม่ได้นี่ดิฉันเขียนให้เสร็จเลยเปิดภาพนี้เลยโหลดเข้าไปในห้องนี้แล้วนะคะทุกคนโหลดติดเอาเก็บไว้เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นคู่มือเลยไคโตซานนี่ไหมสามารถกำจัดยับยั้งเชื้อโรคสารพัดไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียนะคะโรคแคนเกอร์นี่ถูกใจเจ๊มากเลยเพราะว่าเจ๊แกปลูก มะนาวไงปลูกส้มไงแกทำส้มอยู่แล้วก็ส้มไม่ใช่มีแต่ส้มโอนะพอดีดิฉันไปเจอดงเขียวหวานพอดีถามว่าปลูกส้มอะไรบ้างแกบอกว่าปลูกส้มเขียวหวานส้มเขียวหวานดูแลไม่ดีก็จะเป็นอาการแบบเดียวกับมะนาวเลยนะคะเลยเข้าทางดิฉันนะคะดิฉันก็เล่าเรื่องไคโตซานโดยพอสังเขปเล่ามากไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีเรื่องจะเล่านะคะพรุ่งนี้นัดกัน 4 โมงเย็นนะคะโดยสังเขปนะคะแค่นี้ก็ตาลุกวาวๆแล้วค่ะแล้วก็มีอะมิโนแล้วก็บอกอะมิโนทำหน้าที่อะไรใครจำไม่ได้เอาต้นฉบับนี้ไปดิฉันเนี่ยเซตข้างล่างไว้แล้วเห็นไหมอะมิโนช่วยในการสังเคราะห์แสง เร่งใบเร่งดอกพอดีนางจะเปิดตาดอกพอดีในฤดูฝนนางจะเปิดตาดอกดิฉันก็เลยบอกเนี่ยค่ะอะมิโนใช้เลยค่ะฉีดเลยนะคะมันก็ไปโดนจิตโดนใจของนางพอดีนางก็เลยนั่งก่อนนางจังชะลอไม่ขยับตูดลุกจากเก้าอี้นะคะแล้วก็ไปในเรื่องของการช่วยดินดินฟูนะคะใส่อะมิโนฉีดพ่นในดินเนี่ยดินมันจะฟูจุลินทรีย์จะแข็งแรงนะคะอันนี้กระบวนการของการ กินอาหารของพืชจะสมบูรณ์นะคะแล้วก็เล่าให้เขาฟังโดยสังเขปนะคะเห็นไหมอะมิโนดีต่อพืชทั้งทางใบและทางรากทางดินนะคะและก็บอกเลยว่าเนี่ยพอดีเลยเนี่ยได้ดาราเป็นคุณแสงดาวแสงเดือนของเรานะคะเด็กในพื้นที่เห็นมาแล้วนางก็บอกว่าเนี่ยเห็นคนคนนี้มาตั้งแต่น้อยยังตัวละอ่อนอยู่เลยเนี่ยพอได้เห็นอย่างนี้แล้วก็เลยมั่นใจขึ้นไปนะคะนัดเลยค่ะพรุ่งนี้ออกลงเลยนะคะเดี๋ยวจะเรียกญาติญาติบรรดาญาติญาตินะคะในหมู่บ้านมาฟังพรุ่งนี้ค่ะก็เป็นอันที่ว่า นะเห็นไหมเราต้องมีอุปกรณ์การปิดการขายนะคะอย่าไปตัวตดอย่าไปเดี่ยวๆนะคะอย่าไปแบบลมๆนะคะไปลมๆแรงๆคุณก็ได้ลมๆแรงๆไม่มีชุดเทสคุณก็มีภาพสักเล็กน้อยก็ยังดีและเมื่อเราลงพื้นที่แล้วอย่าลืมค่ะเก็บภาพถ่ายรูปไว้วันนี้เอาไปส่งไปใช้ครั้งแรกดีหรือไม่ดียังไงก็ไม่เป็นไรถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะคะและวันที่เราไปครั้งที่2ติดตามครั้งที่2ครั้งที่3เมื่อมันมีผลแล้วเนี่ยเราก็เก็บภาพมาอีกนะคะแล้วก็เก็บเอาไว้เลยค่ะเก็บเซฟเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะใส่ในโทรศัพท์เดี๋ยวมันอาจจะหายได้วันใดวันหนึ่งลงไป นี่ฉันเคยทำฝรั่งสำเร็จแล้วเป็นอย่างนี้ให้เขาดูหน้าตาของเราอย่าไปดูหน้าตาครูมีนานะคะนี่ฉันเคยลงข้าวข้าวมีปัญหาจะไปแก้ปัญหาหน้าตาเป็นอย่างนี้ before and after โอ้ฉันเคยทำยางพารา ยางพาราสำเร็จด้วยปุ๋ยกบบินหน้าตาเป็นอย่างนี้ before and after ให้เป็นรูปเราเก็บเอาไว้นะคะอ่ะ เมื่อเราเจอของดีแล้วและไอ้ปุ๋ยกบบินเนี่ยเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงนะคะ มาดูกัน ปุ๋ยกบบินก็เป็นเช่นนี้ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้รู้แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่รู้ปุ๋ยบ้านเรามีปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีไม่ใช่สารเคมีนะคะทุกคนปุ๋ยเคมีคือหัวปุ๋ยคือ NPK ไนโตรเจนและฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะคะมีประโยชน์นะคะเนื่องจากเราบอกเขาไปตรงๆเลยไม่ต้องเก็บไม่ต้องกักปุ๋ยอินทรีย์คำว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเกษตรกรจะชอบถามว่าแล้วมันมีหัวปุ๋ยไหมถ้าเขาถามคำว่าหัวปุ๋ยก็ไม่ต้องงงหัวปุ๋ยมันคือ NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมมีตอบไปเลยว่ามีแต่มีเนี่ยไม่เกิน 20% ค่ามาตรฐานกฎหมายก็กำหนดไว้เช่นนั้นถ้าเราเกิน 20% เราก็จะเข้าข่ายปุ๋ย อินทรีย์เคมีซึ่งณวันนี้กบบินของเราเป็นปุ๋ยอินทรีย์และออกไปแนวทางปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพซะด้วยเพราะอะไรเพราะเรามีไคโตซานเรามีฮิวมิกเรามี amino acid อยู่ในนั้นนะคะเราเลยออกไปแนวอินทรีย์ชีวภาพซึ่งปลอดภัยนะคะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคที่เอาไปใส่แล้วออกลูกออกผลมาแล้วไปเก็บกินน่ะไม่มีอันตรายเราออกไปแนวนั้นถ้าเรามีหัวปุ๋ยบางคนก็เรียกหัวปุ๋ยหัวอาหารแล้วแต่นั่นความหมายก็คือ NPK ถ้าเรามี NPK เกิน 20 ไม่ได้โดนจับแล้วเราก็ไปเข้าข่ายเป็นเคมีแล้วนะคะบอกเกษตรกรให้เข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาปุ๋ยกบบินไปใช้คุณก็อาจจะต้องเพิ่ม NPK ที่คุณเรียกว่าหัวอาหารหัวปุ๋ยจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เพิ่มลงไปอีกสักโล2โลหรือ 5% 10% ก็ได้เวลาเราคุยกับเกษตรกรเนี่ยอย่าไป ทฤษฎีเยอะอย่าไปแบบสับสูงเดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจเราก็บอกเขาไปเลยว่าถ้าคุยกันเปอร์เซ็นต์รู้เรื่องเราก็บอกเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วไม่เข้าใจเราก็บอกเขาไปเลยว่ากบบินเรา25โล ใส่ NPK เข้าไปสัก 2-3 โลหรือโลเดียวก็พอแล้วในบางพื้นที่ที่เขาดูแลดีๆเนี่ยใส่แค่โลเดียวก็เหลือเฟือบางคนขยันฉีดไงถ้าบางคนขยันฉีดเนี่ยนะใส่ NPK ปุ๋ยสูตรนะแค่โลโลครึ่งก็เหลือเฟือแล้วค่ะแต่ถ้าใครไม่ขยันฉีดก็อาจจะต้องให้เขาเพิ่มหน่อยถ้าต้นไม้เขาเป็นทรงใหญ่แล้วออกลูกเยอะแล้วมีลูกติดลูกด้วย จะแต่งต้นด้วยอย่างเงี้ยอาจจะต้องเพิ่มเป็นหัวปุ๋ยเยอะหน่อย NPK เยอะหน่อยก็อาจจะไปสัก เกือบ5 โลก็ได้หรือ5 โลก็ได้นะคะแล้วแต่งบประมาณของเขาเราก็แนะนำเขาไปตามนี้เกษตรกรก็จะพยักหน้าหงึกงักงึกงักเข้าใจนะคะแล้วก็สำทับเขาอีกทีหนึ่งว่าถ้าคุณจะคลุกปุ๋ยอินทรีย์เรากับปุ๋ยเคมีกรุณาเขาแล้วหว่านเลย เขาแล้วเอาไปใช้เลยอย่าทิ้งข้ามคืนเพราะถ้าทิ้งข้ามคืนปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเปียกถ้าไม่เปียกก็แฉะ ถ้าไม่แฉะก็จับกันเป็นปึกเลยแล้วถ้าเขาไปใส่ตัวพ่นมันจะพ่นไม่ออกนะคะเพราะอะไรต้องบอกด้วยเพราะอะไรเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์เราเนี่ยมันเป็นอินทรีย์มันเป็นมีความชื้นมันจะมีความชื้นของเขาอยู่นะคะเคมีจะแห้งๆพอมันมาปะกันเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะหลอมละลายแล้วยิ่งปุ๋ยของเรามีไคโตซานมันยิ่งจะดึงเข้าหาเขาอ่ะมันจะยิ่งการหลอมละลายเร็วขึ้นนะมันจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะอันนี้พออธิบายอย่างนี้เกษตรกรทุกคนเข้าใจค่ะนะคะอันนี้เข้าใจแล้วนะปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมียังไงถามว่าไม่ใส่ปุ๋ยเคมีได้ไหมได้ไม่ต้องคลุกก็ได้ไหมได้ถ้า วงเล็บมีท่าด้วย ถ้าเราปลูกพืชไว้กินเองเราไม่ได้ปลูกเชิงพาณิชย์ปลูกต้นสองต้นดูเล่นๆมีกินมีให้เก็บมีให้กินมีให้เหลือแจกแบบอาจารย์กิจเนี่ยแจกลูกตะขบยักษ์ของดิฉันมาเนี่ยนะคะอาจารย์ปลูกแบบนั้นน่ะเนี่ยถ้าแนวนั้นน่ะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้นะคะฉีดกรดอะมิโนเข้าไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าท่านวันดีคืนดีท่านคึกขึ้นมาอยากจะปลูกต้นตะขบยักษ์สัก50ต้นอย่างเงี้ยพอเข้าเกณฑ์50ต้น100ต้นเนี่ยเขาเรียกว่าเชิงพาณิชย์และปลูกเอาปริมาณและไอจะมาใส่ปุ๋ย กบปินของเรา25กิโลเนี่ยแล้ว NPK ไม่ถึง 20% เนี่ยเดี๋ยวลูกมันจะไม่ใหญ่ยักษ์ตามที่โฆษณามันจะหน้าแตกเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเพิ่ม NPK เข้าไปหน่อยอีกสัก 2-3 โล 5 โลแล้วแต่ดินด้วยนะแล้วก็การฉีดพ่นอย่างสม่ำเสมอก็จะได้ลูกตะขบยักษ์ใหญ่ยักษ์ ในปริมาณ50ต้น100ต้นอะไรก็ว่าไปนะคะต้องใส่นะถ้าปลูกขนาดนั้นต้องใส่หัวอาหารให้เขาเพิ่มเติมเข้าไป